สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง armrocco นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแกล้งพี่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ช่วงปีใหม่นะครับ พี่ผมอยากได้โทรศัพท์นะครับ เป็นของขวัญ ผมก็เลยเอากล่องเก่าเนี่ย แล้วผมบอกว่าผมไปซื้อมาใหม่มา แล้วพี่ผมอยากได้นะฮะ โอเค แล้วผมก็เป็นโทรศัพท์เก่าผมนะครับ โอเค แต่ว่าผมมีนี่ ของปลอมนะฮะ มันเป็นขี้ปลอมนะฮะ เราก็จะใส่ไว้ในกล่องนะครับ แล้วเราก็จะให้พี่นะครับ เปิดดูมาดูปฏิกิริยาของพี่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันก็เหมือนของแท้มากๆเลยฮะดูข้างใน มาดูกันก่อน ผมคิดว่าแบบดูมากนี่แบบเหมือนเป็นของแท้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดใส่กล่องกันดีกว่า โอเค ผมก็เปิดกล่องเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาขี้ใส่ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ประกบให้มันเหมือนใหม่เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ไปบอกพี่แล้วว่า ผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะฮะ จะเป็นรุ่นเดิมอะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปแกล้งพี่กันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้พี่ผมก็ขายของอยู่หน้าบ้านนะฮะ อยู่ตรงนู้น เห็นไหมฮะ ผมตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปให้พี่ดีกว่า มาดูกิริยาพี่จะเป็นยังไง พี่ตุ๊กเอาให้
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์ เป็นของขวัญปีใหม่ มันคืออะไร มันคืออะไร ไหนดูบ้าง
เดี๋ยวมาเลยกินไม่ลง กินลงเฮ้ยตามไปดูดีกว่า
มันไม่มีอะไร เป็นไงบ้างนะครับ สำหรับการแกล้งพี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ถ้าผมอยากให้ผมไปแกล้งใครอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะแกล้งให้ถ้าแกล้งได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ